สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับช่อง 1one.asia ไปที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนกันบ้าง ล่าสุดกรมทางหลวงและททท.แม่ฮ่องสอน ได้เผยภาพสะพานลอยฟ้า 2021 บนถนนหมายเลข 1263 ขนยวมปางอุ๋งที่เพิ่งสร้างเสร็จ สดๆร้อนๆกลางหุบเขา ระบุจะเป็นแลนด์มาร์คใหม่ของจังหวัดแม่ฮ่องสอน และมีวิวทิวทัศน์ยอดเขา โดยเฉพาะในช่วงเช้า จะมีทะเลหมอกที่สวยงามมาก สายถ่ายรูปห้ามพลาดเด็ดขาด เรื่องนี้น่าสนใจไปติดตามกันดูครับ เมื่อวันที่ 4 พฤศจิกายน 2564 สวท.แม่เสรียงรายงานว่า นายอำนวยมาเมืองผู้อำนวยการแขวงทางหลวงแม่ฮ่องสอน เปิดเผยว่า กรมทางหลวงโดยแขวงทางหลวงแม่ฮ่องสอน และศูนย์สร้างและบูรณะสะพานที่ 1 พิจิตร ได้ดำเนินการก่อสร้างสะพานและถนนในทางหลวงหมายเลข 1263 ตอนขนยวมปางอุ๋ง ในช่วงของพื้นที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนเรียบร้อยแล้ว พร้อมเปิดการจราจรเพื่อรองรับการท่องเที่ยวของจังหวัด ในส่วนของถนนได้รับการสนับสนุนงบประมาณจากกลุ่มจังหวัดภาคเหนือ โดยทางจังหวัดได้ให้การสนับสนุนผิวทางลาดยาง ซึ่งการดำเนินการดังกล่าว จะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการคมนาคมขนส่ง บนโครงข่ายทางหลวง ส่งเสริมการพัฒนาเศรษฐกิจ เช่นการเกษตร การบริการ การขนส่งและการท่องเที่ยว ในขณะที่สำนักงานการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยจังหวัดแม่ฮ่องสอน หรือททท.แม่ฮ่องสอน ได้ประชาสัมพันธ์เส้นทางดังกล่าว เป็นแลนด์มาร์คใหม่ชื่อว่าสะพานลอยฟ้า 2021 เป็นอีกหนึ่งสถานที่เช็คอินในช่วงฤดูการท่องเที่ยว ซึ่งหากใครที่ได้มาเยือนทุ่งบัวตอง ดอยแม่อูคอและชื่นชอบการถ่ายภาพ ห้ามพลาดที่จะแวะมาเช็คอินกับแลนด์มาร์คใหม่ ซึ่งสามารถมองเห็นวิวทิวทัศน์ยอดเขา โดยเฉพาะในช่วงเช้าที่หมอกลงปกคลุม มองเห็นทะเลหมอกที่สวยงามมาก สลับซับซ้อนการสุดลูกหูลูกตา เรียกได้ว่าสายที่ชื่นชอบการถ่ายรูปห้ามพลาด ครับจังหวัดแม่ฮ่องสอนเป็นแหล่งท่องเที่ยว ธรรมชาติที่สวยงามอยู่แล้ว และยิ่งมีแลนด์มาร์คใหม่ที่ชื่อว่าสะพานลอยฟ้า 2021 ก็ยิ่งเพิ่มมิติทัศนียภาพให้สวยงาม แปลกตามากขึ้นไปอีก โดยเฉพาะในช่วงหน้าหนาว จะทำให้จังหวัดแม่ฮ่องสอน เป็นเมืองที่น่าเที่ยวสุดๆครับ แต่อย่างไรก็ตามเส้นทางนี้เป็นภูเขา ก็ต้องระมัดระวังในการขับขี่ด้วยครับ